นี่สีแบบนี้เลยพรรคเนี้ยสีนี้เลย
<laughs> ยายชอบอยู่ยายบอกยายชอบ สวัสดีพี่น้องชาวปากน้ำทุกท่านค่ะนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนนะคะ สวัสดีวันเด็กเด็กๆทุกคนค่ะสสพึ่งมาพร้อมกับผู้สมัครนายกมาพร้อมกับสสรังสิมันต์ โรมด้วยนะคะ
สวัสดีคร
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวสารการเลือกตั้งค่ะเสาร์ที่หนึ่งกุมภามีเลือกตั้งนะคะอีกสองเสาร์นะคะเราจะได้มีนายกอบจคนใหม่สจคนใหม่วันนี้พวกเราทีมอบจประชาชนมาขอโอกาสในการสร้างอนาคตใหม่ของเด็กสมุทรปราการทุกคนนะคะนายกเบอร์สามสจเขตนี้ปากน้ำเบอร์สองนะคะมาขอโอกาสมาเชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยกันวันนี้พวกเราพรรคประชาชน
ับ สวัสดีครับฝากด้วยนะครับเบอร์สามนะ
เราข้าม
ข้ามเนี้ย ข้ามนี้แบบ
ข้ามนู่นก็ได้ สวัสดีวันเด็กพี่น้องปากน้ำทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับฝากด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
เบอร์สามนะ อันนี้ภาคภาคการงานก็เยอะใช่ไหม ใช่ครับ สวัสดีครับฝากด้วยนะ ฝากเบอร์สองนะครับ ข้ามนี้ได้ข้ามนี้นะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวปากน้ำค่ะสจพึ่งกับสสรังสิมันต์
ครับครับมึงครับมึง
โรมวันนี้นะคะมาขอโอกาสในการทำงานกับพี่น้องประชาชนค่ะ มาพร้อมผู้สมัครนายกอบจผู้สมัครสจ นะคะ
เราจะข้ามมาตรงข้ามฝั่ง ตรงข้ามกับวัดวิชัยเนาะ
เบอร์สามนะครับ
ด้านหลังเราก็จะเป็นตลาดปากน้ำ
ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ไม่ได้ไปนะครับยังไงฝากด้วยนะ ได้ครับ ฝากด้วยนะเบอร์สามนะ
ยากนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมไม่รบกวนมากเลยผมฝากคุณนพดลเบอร์สามนะครับ
สวัสดีนะครับผมหมอเอ็กซ์นะ
คุณแม่นะนี่คนนี้เลย คนหนุ่มไฟแรง
นายกเบอร์สามนะ
เนาะ
ครับ
ฝากด้วย
แล้วก็มากับผู้สมัครสจด้วยแม่คนที่อยู่บนป้าย
ใช่คุณนพดล
กำลังไปแนะนำอยู่ฝั่งโน้นใช่สจ
สจเราเบอร์สองนายกเบอร์สามรวมกันเป็นห้า
สอง นายกเบอร์สาม ไม่ใช่ไหม สร้างความสับสน
เดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวเบอร์งงเอาว่าสองกับสามอ่า
สองกับสามใช่ใช่ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย
กินเลย
สวัสดีครับขออนุญาตครับผมขออนุญาตฝากคุณนพดลหน่อยนะครับเบอร์สามนะครับ
สวัสดีครับ
ประกาศ
แต่ถ้าเป็นสจของเราจะเป็นเบอร์สองนะ
สวัสดีพี่น้องในคลองน้ำเน่าทุกท่านนะคะนี่คือเสียงของสสพึ่งพนิดาพรรคประชาชนค่ะวันนี้
ฝากด้วยเนาะถึงเวลาทำให้สมุทรปราการต้องเปลี่ยนแปลงนะครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พวกเรามาประชาสัมพันธ์ข่าวสารการเลือกตั้งพึ่งไม่ได้มาคนเดียวนะคะมาพร้อมกับสสรังสิมันต์
ครับสวัสดีครับ
โรมและผู้สมัครนายกอบจค่ะจังหวัดสมุทรปราการพ่อจำกันได้เนาะ
พี่ชายสวัสดีครับ
ใช่แล้
เออจำได้สวัสดีครับผมฝากด้วยครับ
วคิดถึงมากสวัสดีค่ะ มาพร้อมสสโลม
ยังไงโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแสดงว่าติดตามอยู่
ติดตาม
ติดตามนะครับติดตาม
ดูเฟซดูไลน์อยู่ตลอด
ได้เลยครับช่วงนี้
โอ้โหวัยรุ่นมาก
ช่วงนี้ผมก็กำลังตามเรื่อง
วัยรุ่นจริง
แล้วก็
call center เลย
ดูไปหาเสียงที่นั่นที่อุดร
อุดรใช่ไหมคะเยี่ยม
เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
เขาความสามารถเยอะ
ครับ ครับ
ความสามารถเยอะ
เยี่ยมเลย
ๆนี่ครับ
ใช่
ขอบ
วันก่อนเจอเจอที่อะไรนะที่อะไรนะ
ตรงบางเมืองอะ
อ่าที่ที่สารกลางที่มาปราศัย
ใช่ใช่ปราศัย
แล้วก็มาเจอที่มาหาเสียงที่
อืม
อะไร รถอ่าวิน
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าไม่คิดว่าจะก้าวไกลถึงขนาดนี้
ขอบคุณ
นี่ครับ
ตั้งใจทำเต็ม
ไกลไปเยอะ
เป็นเป็นความภาคภูมิใจ
ที่ตั้งใจ
ครับ
ของพรรคประชาชน
ครับ
เนาะก็คือของเราเป็นเมื่อก่อนพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจเลย
ครับ
นะครับ
เยี่ยมมาก
อืม
คือเอาชนะบ้านใหญ่ของที่นี่ได้ซึ่งครองมาเป็นสิบสิบปี
ครับผม
หลายสิบปี
อืมจริงครับ
ครับ
ถือว่าสุดยอดแล้ว
ใช่ใช่
ซึ่งขอโอกาสอีกครั้งค่ะ ให้กับผู้สมัครนายก
ครับ
คน
ยินดีครับ
เป็นนายกนะครับ
นี้เลยครับ ฝากด้วยนะครับ
ได้
คุณลุงฝากบอกต่อฝากบอกต่อ
เบอร์สามใช่ไหม
เบอร์สาม
สำคัญยังไงต้องช่วย
บอกเลย
สจเบอร์สองนะครับผมเป็นผู้สมัครสจเองนะครับเบอร์สองครับ
กันบอกต่อ นี่คนนี้
สจเบอร์สอง
ได้ครับ
ครับ
เป็นเด็กวัดในครับผมเป็นเด็กปากน้ำอยู่โดยกำเนิดเลยนะครับผม
อาจจะ
ครับ ผมก็มีสิทธิ์อยู่ด้วย
โอ้ขอบพระคุณครับ
ครับ
พ่อ
ฝากด้วยครับขอบคุณ
ครับ
ฝากด้วยนะพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ พี่ขอถ่ายรูปด้วย
สวัสดีครับพี่ชาย
ได้ค่ะ
นี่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 
เฮ้ย
โอ้ยขอบ่คุณมาก
นี ขอบคุณครับ
โอ้ยังเก็บไว้
นี่เก็บแผ่นภาพของคุณพึ่งไว้ตั้งแต่หาเสียงอ่าก่อนเลือกตั้งปีหกหกเนาะ
สมัยเพิ่งหาเสียงเลย มามาพี่พี่โรมพี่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 เอฟพี่เอฟพี่ยายพี่เอก
เดี๋ยวภาพนี้ไปทำงาน
นี่ก็
เอาเลยครับ
ด้วยนะ
พี่สัน
เอาเอาตรงนี้เลย
บอกว่าเอฟ ซี หรือว่า
เมื่อกี้ไปทักอยู่นะคุณแม่
เอาละ
อันนี้คือใบปลิวหาเสียงเพิ่งล็อต
จริง
โอ
สุดท้ายก่อนเลือกตั้งนะคะ
้
เมื่อปีที่แล้ววีที่ผ่านมา แจ๋วมากขอบคุณมากๆจริงๆติดตามผลงานเพิ่งอยู่ใช่ไหม
ต้องเก็บไว้เดี๋ยวราคาจะได้ขึ้น
ราคาขึ้นแน่นอน
ได้มาใบเดียวเสียดาย
ราคาขึ้นแน่นอน
เห็นอภิปรายเพิ่งในสภาอยู่ใช่ไหมคะหวังว่าจะทำให้ภูมิใจนะคะ
นะครับ
จะตั้งใจทำให้เต็มที่ เดี๋ยวจะเติบโตไป เก่งแบบพี่โรมให้ได้
เก่งอยู่แล้ว
นี่ครับพี่ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับผม
จริงๆเราก็
นะคะ
ฝากด้วย
เห็นว่า
ไป
นะครับ
แผ่นพับในการหาเสียงเนาะพอผ่านการเลือกตั้งแล้วเนาะ
ด้วยกันนะคะ ครั้งนี้ขอโอกาส อบจ เดี๋ยวมีปราศัยใหญ่ วันที่ยี่สิบห้า
ทุกคนก็อาจจะไม่ได้เก็บกันแล้ว
ที่ศาลากลางจังหวัด
แต่ว่าเมื่อสักครู่คุณพี่ก็
ลงไปฟังด้วยกัน ใช่ค่ะจะได้ฟังวิสัยทัศน์ของนายกอบจเราจะได้ฟังวิสัยทัศน์หัวหน้าข้าตามสจทุกคน
เก็บแล้วก็เอามาโชว์ คุณพึ่งเลยว่า
คนที่ขอโอกาสเข้ามาเปลี่ยนปีต่อมาว่าเขาเขามีความตั้งใจจะทำอะไรบ้าง
หาเสียงก่อนหน้านี้นะครับ เป็น
รูปธรรมของการเปลี่ยนแปลงจะได้เกิดขึ้น
หนึ่งคนที่เรา ที่ได้เลือกคุณพึ่งเนาะ
จะได้ทำงานให้กับสสด้วยขอบคุณ
แล้วก็ส่งคุณพึ่งให้เป็นสสนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้คุณพึ่งก็มาขอคะแนน กันต่อนะครับ ขอเลือกสอบจ และก็นายกอบจ
นะครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับฝากด้วยนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะค
ดี
เลือกสจใหม่
ะ
ครับ
พรรคประชาชนค่ะ
นะครับผมผมเป็นผู้สมัครสจนะครับเป็นนายกนะครับ
ฝากด้วยนะ
สวัสดีครับเบอร์สองกับเบอร์สามนะครับแม่ได้ครับสวัสดีครับ
ฝากด้วยนะครับ เบอร์สองเบอร์สามนะครับ
แม่น้องเพิ่งมากับสสโลมคนนี้ลงนายกนะชื่อหมอเอฟเบอ้ร์
สวัสดีได
จ้า
สามคนนี้พี่สันเบอร์สองลงสจ
ลงเบอร์สองนะครับฝากด้วยนะครับได้ครับ
ฝากด้วยนะ
เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
คุณแม่มีเวลาลองอ่านดูได้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ความซบเซาของตลาดคลองน้ำเน่าในปัจจุบันนี้พวกเราทราบปัญหาดีนะคะเพราะฉะนั้นขอโอกาสให้เราได้
เอาที่นี่เรียกว่าคลองน้ำเน่า
ซึ่งซึ่งจริงคือคูเมืองเดิมนะสมัยรัชกาลที่สอง
เข้ามาผลักดันให้เกิด การยกระดับเศรษฐกิจในชุมชน
นึกว่าคนเดิมมัน
เข้ามาผลักดันให้พี่น้องประชาชนนะคะ ได้มีโอกาสทางการค้าขายได้มากขึ้น
เขตอะไรวะที่ไหนวะ
ฝากด้วยนะครับผม
บางที
ตั้งสจใหม่นะครับ
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ บางแดงบางแดงเนี่ย ครับ
ผมฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะฝากคุณ
อำเภอเมืองอำเภอเมือง
ก็
นพดลด้วยนะ
อำนาจการตัดสินใจ
เบอร์สามนะครับ
เบอร์สามนะครับ
นะครับแต่ว่าตรงนี้สจเบอร์สอง
นายกสจเบอร์สองนะครับ ผมเป็นเด็กปากน้ำนะครับ
เบอร์รอเลยห้าเจ็ดบางเรื่องรอ
ผมเป็นเด็กปากน้ำโดยกำเนิดผมเกิดอยู่ที่วัดในนะครับ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยเป็นคนแรกเนี่ย เขตอำเภอเมืองเบอร์หนึ่งนะครับเขต
อำเภอเมือง
ฝากด้วยครับฝากด้วย
หนึ่งเบอร์สองเขตหนึ่งเบอร์สองครับ
ถือว่าถึงว่าต้องบอกว่าตอนนี้ต้องเปลี่ยนละ
อยู่บางปู
ไหนบางปูบางปูบางบางปูนี้บางปูอยู่
นะครับ ถึงเวลาเปลี่ยน
ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่
อ่า
หนุ่มขึ้นเยอะปีนี้
บางปูอยู่นี่ค่ะสิบสามสิบสี่บางปูหมู่ที่เท่าไหร่ก็อย่างนี้ง่ายๆง่ายๆนะ
หมู่เจ็ดหมู่เจ็ด
เบอร์มันจะไม่เหมือนกันสจเนี่ยเขาจับฉลากเอาเพราะงั้นดูป้ายที่อยู่หน้าบ้านเราว่า
หมู่เจ็ด นะ
อืม
คนที่เป็นป้ายส้มๆพรรคอบจประชาชนเนี่ยสจเบอร์อะไรแต่ทั้ง
อ่าเบอร์อะไร
สมาชิก
จังหวัดเนี่ยนายกเบอร์สามเบอร์เดียว
ใช่
อ๋อนายกคนเดียว
เลือกเนี่ยมีบัตร
ใช่
ใช่มันมีทั้งสจมันมีทั้งนายกนะเนี่ยนาย
สองใบนะ ใช่
สจเนี่ยต้องดูตามพื้นที่ของเรา
อืมครับครับ
คนใส่แว่นตัวที่อยู่ตรงนี้คือคนที่ลงนายก
อ๋อ
เพราะว่าคุณนันทิดาครบสี่ปีแล้วหมดวาระแล้วต้อง
นายกจังหวัดนี้
ใช่
เลือกใหม่ เราส่งคนนี้ลงเป็นหมอ
แล้วมีลงมีลงกี่คนครับ
ลงสี่คน
นายกอ่ะ สี่คน
ใช่
ใช่ หนูเป็นสสแม่
พี่นี่คือหนึ่งในสี่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ได้เบอร์สามมาครับ
วันนี้มาพบหน้าพี่ๆทั้งหลายเลย
พี่ขออนุญาตฝากด้วยนะคะ
เนาะ ยังไงฝากด้วยพี่ชายสวัสดีครับ
ฮะ
จับไงโอ้
เฮ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับแสดงว่าติดตามอยู่นะ
ขอ ขอเลย ผมเป็นผู้สมัครสจเขตหนึ่งตำบลปากน้ำเลยนะ
เนี่ย ไม่รู้จักขอบคุณครับขอบ
ตั้งนานรู้จักรู้จักเขาตั้งนานแล้วอ๋อนี่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พ่อเดินออกจากร้านเลย
เปิดโกงทุจริตเปิดโกงคอร์รัปชัน
ไปบอกว่าภาษาถึงว่าเป็น
ยังไงฝากด้วยพี่พี่ชายฝากด้วยฝากคุณนพดล
นี่นายกครับเบอร์สาม
เนาะ
หมอเอ็กค่ะ
เบอร์สาม
หมอเอ็กลงนายก
อืม
ลูกสาวบอกป้ามาร์คมาเรียกเบอร์ต้องเบอร์พักนี้นะอย่าไปเลือกพักอื่น
ลูกสาวอยู่อยู่
ไม่ไม่วันนี้ไม่ไม่ได้เข้ามา
อ๋อเหรอเสียดายเสียดายครับยังไง
ฝากด้วยครับนี่ครับ
นี่
เบอร์สองครับสจ นี่ครับผม
ฝากสวัสดีลูกสาวด้วยครับ
ผมก็เบอร์สอง นะครับ
ในทีวีมัน นักข่าวเขาถ่ายออกมาทีไรผมดูเกินเออดูแก่
ลูกแก
จนกลายเป็นว่าคนเข้าใจว่าผมเนี่ยอายุมากกว่าพึ่งนะ แต่ที่จริงไม่ใช่
แต่จริงๆเราเท่ากัน
พูดจะดูหน้าเด็กมากเลย
แต่จริงๆเราเท่ากัน
ครับยังไงฝากด้วยนะพี่ชายฝากด้วยนะครับวันนี้วันเด็กก็
โอ้ถ้ารู้ตามมากินเนี่ยไม่เข้ามา
ก้าวไกลค่ะ
ขอบคุณครับแล้วพี่พี่มาจากไหนร้านไหนร้านนี้ร้านนี้
มาร้านนี้เมื่อกี้เห็นเปิดประตูจากร้าน
น้องตะโกน
ใช่ไหมโอเค
ออกมาเลย
มา
ขายเป็นไงบ้างค้าขาย
ดีนะครับ
พบซองไหม
การที่ได้อ่าพูดคุยสนทนาเนาะ
มันค่อยถดถอยไปเรื่อย
ก็มีในมือสมัครได้
อ่าตรงนี้ก็
ๆมา มาฮะเราต้องมาเปลี่ยนแปลงใหม่ทำเศรษฐกิจ
ผมว่าจะเป็นสิ่งที่ได้ใจ
ให้กำลังใจทุกคน
ปากน้ำเราให้ดีขึ้น
ได้ใจพี่น้องมาก
ผมมาเกิดอยู่ที่วัดในนะผมโตอยู่ที่นี่สามสิบกว่าปี
ๆเนาะเพราะว่าการหาเสียงแบบผ่าน
มันถดถอยถดถอยลงเรื่อยๆเลยสันเป็นอาจารย์อยู่ธรรมศาสตร์นะ
ๆแบบเร็ว ๆหรือก็ อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยนั้นก็
ผมสอนสถาปัตย์ผมสอนออกแบบ
อืม
ผมมาลาออกมาเพื่ออยากจะเปลี่ยนปากน้ำเนี่ยคุยกับพึ่งอะผมอยากทำให้ปากน้ำมันดีขึ้น
ส่วนหนึ่งก็คือ อ่าทำให้การตัดสินใจนั้นไม่
คือคือ บ้านพักผมอยู่ในในบุษรีเขต
ไม่ชัดเจนเนาะ อา
อืม
อยู่เขตสอง
คุณสิริ
ตรงนี้ก็จะเห็นว่าความชัดเจนนะ
เนี่ย สิบสองเนี่ยเพื่อนผมอยู่เนี่ย
แล้ว
ครับ ความชัดเจนได้พูดคุย
เบอร์สองเหมือนกัน
แล้วก็
ผมไม่มาอย่างนี้
อ่าก็ยังยืนยันว่าก่อนหน้านี้ก็
อะไร ไม่
นายก
เลือกพรรค
เอาไข่ใช่ไหม
แดงใช่ไหม
ก้าวไกลนะครับ
กี่บาทกี่บาทแม่
ครับผม
แม่ไปไหนแล้ว
ครับผม
บอกว่าเอครับโลจากบ้านผมผม
ทานข้าวแม่เลย
เรื่องนี้นะได้เลยพ่อจริงๆตรงบุญสิริก็คือเนี่ยให้พลอยฮะ
แม่น้องสาว นายกเบอร์
ฝากด้วยนะเบอร์สามนะ
ได้ครับ
มาดิ
ครับขอบคุณครับ
ได้ครับฝากด้วย
ยืนหลบมุมทำไมอ่ะ
บอกต่อฝาก
ใช่
นี่เข้ามาพี่โอ
บอกต่อดีครับ เรา
ขอบคุณครับ
เราขอโอกาส
้
ถ้าเลือกเราไปแล้วไม่ดีพูดอย่างนี้เลยรอบหน้าไม่ต้องเลือก
ใช่
นะขอโอกาสครั้งนี้พิสูจน์ตัวเองเนาะ
จริงครับ จริง จริง
งบปี สองพัน กว่าร้อย สองพัน กว่าล้านเนี่ยนะครับเราขอใช้ทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนจริงๆทำให้ปากน้ำมันดี ยังไงฝากด้วยเนาะ
ค่ะมีสสไปแล้วคนหนึ่งมีสสทั้งจังหวัดแล้วเราอยากร่วมมือกันพัฒนาบ้านเมืองเราขอโอกาสด้วยนะพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้
ขอบคุณครับ
ขอบ
ขอบคุณนะ
สวัสดี
ครับ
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 ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับพ่อครับถ่ายรูป
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นายกเบอร์สาม
จ้าฝากด้วยนะ
สจ
ฝากบอกพ่อนะครับได้ใช่ไหมครับแม่ฝากด้วยนะครับ
พี่ฝากด้วยฝากบอกคนที่บ้านหน่อย
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ได้ครับ
ก็มาแจกเบอร์
เนาะ
ได้ครับผมเป็น
เบอร์เบอร์สาม
โอเค
ผู้สมัครสจนะครับได้ครับ
ไอ้บัตรนายกอะกาเบอร์อะไรจ้า
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะ
แต่มีลงสี่คน
ขอบคุณครับฝากเบอร์สามนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่แบบผมเป็นผู้สมัครสจนะ
ครับ
สวัสดีครับพี่สาว
เบอร์สองนะครับนั่นนายกเบอร์สาม
ผมรังสิมันต์ โรมครับวันนี้ผมมากับคุณนพดล
นี่ครับนี่คือนายกนายกผมนะครับนายกขอเองนะครับนพดล
ฝากด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับผม
เบอร์สามนะครับ
ทำไมหนาว
สจกับนายกเนี่ยเบอร์มันไม่เหมือนกัน
เออ ได้ครับ
นะครับอาจจะต้องจำสองเลขนิดนึงนะครับ
คิดถึงว่าเห็นงานน้องพึ่งในสภาบ้างเปล่า
ได้ครับ
นายกสาม
ถูกใจไหม
สจสองนะครับ
สจ สอง นะครับฝากด้วยนะครับพี่สาวครับขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดี
นี่
ขอบคุณครับ
ครับได้ครับ
เอาคนนี้มาฝากเอาคนนี้มาฝาก
สวัสดีครับคุณ
เอานาย
สวัสดีครับ
แม่
กมาฝากแล้วก็คนนี้
โอ้ขายดีหรือเปล่า
ผมเป็นสจครับเนี่ย
ขายได้จ้าพอขายได้พอขายได้
โอ้ขายได้นะ โอเคปกติขายประจำตรงนี้ไหม
ค่ะ
ตรงนี้เนาะโอเค
น้ำพริกหอมเลย
อืมพี่เขาก็กิน
ยังไงให้กำลังใจให้ขายได้เยอะๆนะ
ฝากประชาสัมพันธ์
อ่า
ครับคุณแม่
ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับการเลือกตั้งพวกเราด้วย
ใช่ใช่
ลูกค้ามามาซื้อของก็ชวนเขาไปเลือกตั้ง
จ้าได้จ้า
ไม่ต้องบอกหรอกว่ากาเบอร์อะไรแต่บอกว่าไปเลือกตั้งด้วยนะ
เออไปอย่างน้อยไปเลือกตั้งก็ดีแล้ว
ให้เขาตัดสินใจ
เราก็เลือกอยู่นี่แหละ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
วัดพิชัย
ดีเลยครับอ่าอยู่ในวัดใช่ไหมเต็นท์ในวัด
จ้า จ้า
อืมอืม
ได้ครับ
บ้านอยู่นี่
ดีครับ บ้านอยู่ต่อทางเหรอ
ฝากฝากคนนี้หน่อยนะ
โอ้ขอบพระคุณมาก
ฝากด้วยนะครับ
คนนี้สมัครนายกนะ
มีนโยบายมีนโยบายดูแลเรื่องยาเสพติดด้วย
วันนี้มาเจอตัวเป็นๆนะ
ใช
เราจะเราจะทำศูนย์บำบัดผู้ติดยาเสพติดเพื่อเอาลูกหลานเราที่เผลอติดยาเสพติด
่ใช่ ถูก ใช่ ใช่
วันนี้ตอนนี้ยาบ้าระบาดเยอะไหม เยอะนะ
ใช่
ราคาถูกเนาะ ผมแอบถามได้ไหม
ได้ยินข่าวว่าเม็ดละยี่สิบบาทไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ตอนนี้ตอนนี้
อ่า
เป็นละห้าบาท
เออเพราะว่าหลายที่เนี่ยมันเหลือห้าบาทแล้วนะแม่แพงกว่าไข่ไก่นิดเดียว
จริง
เออโอเคครับ
อืม คือตอนนี้ไม่ต้องเอาว่าอย่างนี้ ขนาดว่าเราไม่มีอำนาจนะ เราเป็นฝ่ายค้านเนาะเราเป็นสสเนี่ยเราจะไปสั่งข้าราชการหนึ่งสองสามสี่ทำไม่ได้นะ แต่ว่าเราก็ติดตามตามบี้ตลอดเลยนะผมเนี่ยเรื่องยาเสพติดเนี่ยผมลุยเต็มที่เลยเนาะแต่ว่า อ่ะก็เอาพูดกันตรงๆเนาะมันก็คงมีการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่ ข้าราชการนี่แหละมันเลยทำให้มันทำไม่ได้แต่พยายามทำอยู่รอบนี้เนี่ยเราอยากให้คนคนนี้เขามีอำนาจในการบริหารเนาะดูแลพี่น้องของเราดูแลลูกหลานของเราเนาะ ฝากด้วยจริงๆฝากด้วยจริงๆเนาะ
แม่เล่นไลน์หรือเปล่า ฝากฝากไปกดส่งคะแนนหน่อยสิตอนเขานับคะแนนเสร็จแล้วอ่ะ add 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 อันนี้ไว้เนี่ยเปิดเปิดกล้องแล้วสแกนเนี่ย แล้วพอตอนเขานับคะแนนเสร็จใช่ไหมแม่ถ่ายหน้าหน่อย แล้วก็ส่งเป็นไหม
รับข่าวสาร
ใช่
ถ่ายรูปแล้วส่งเลยครับในไลน์
กดกด กดไว้แล้วก็ add ไว้เลย
ใช่
เป็นเป็นไลน์ Official
เราไม่เราเราไม่เราไม่ได้ไปเนี่ยเราไม่ได้ไป
ไม่เตือนเยอะ